อย่างก็เป็นบทที่คนอื่นเขียนขึ้น
เออ เบ็ดเขียนขึ้น
แล้วก็ท่องกันนะอ้าวเอาไปท่องเอาไปท่องเอาไปท่อง
อ่ะ เออ
เอานะเดี๋ยวกูจะฟาดมันอันนี้ก่อน
โอเคโอเคเอาฟ้าต่อเอ
ฟาดต่อฟาดต่อ
อ
มันไม่ต้องล้มหรอกแค่เซก็ถล่มมันเลยเอาแค่เซก็ถล่มมันได้เลยไอ้คนอย่างเงี้ยมันไม่ล้มง่ายกูเห็นมันเตะบอลนะแม่ง
เออ
4-5 แมตช์ไม่ล้ม
เดี๋ยว
ชนะด้วย
อย่า อย่าตีแขน
เป็นไรเนี่ย
จักรยานล้ม
แป๊บหนึ่ง
วันที่ไม่
เดี๋ยวไม่เอาแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
โอ้ยตายแล้วติดเชื้ออีก โอ้ยนำละโอ้ยลม
ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ใช่เด็ก
ไม่ร้องพูดแบบพี่ติ๊กไม่ร้องนะคะ ปั่นจักรยานแล้วล้ม
โอ้ยยุ่งเลยเนี่ย
เนี่ย
ลมจากปากนี่คือเชื้อโรคทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มึงลืมพูดอันนี้
เบาๆลงหน่อยครับเดี๋ยวเพจบิน
ไม่ใช่หมายถึงพวกนั้น พูดอันนี้หน่อยยังถล่มไม่พอ
เออ ก็จัดให้มันหน่อยรับน้องมัน
แถลงยังไงในเพจตัวเองให้โดนด่าถึงขนาดนั้น
นะ
เสียใจตัวเองแท้ๆ
ผมเหรอ
ไม่ใช่น้อง
พูดถึงใคร
วันนี้
เหรอ
พี่ไม่สนใจหรอกมีคนมาบอกพี่
อ๋อ เจอ
ครับผมครับผมก็น่ารักก็น่ารัก
ชอบความจู้ๆนะคือรู้กันเนี่ย อะไร เดี๋ยวอะไร อะไร
กูเป็นบีมสรัญยูมั้ง
อ๋อ ปองพลังใบใน เนี่ยรู้สึกหลอนจานจริงๆนะนั่งอยู่ที่หลอน
ดูร่างทรงเยอะ โอ้ร่างทรงโหดจริงนะแบบ
น่ากลัว
จ้องนั่นจ้องนี้แล้วโผล่มาหน้ากล้องอ่ะคือพี่เป็นคนถ้าดูหนังแล้วพี่ตกใจพี่ต้องโอ๊ยอ่ะพี่ต้องเอ้ย
อืม
พี่ต้องโอ๊ยเลยเพราะไม่งั้นพี่จะอึก
เออ
บางคนกลัวแล้วแต่อย่างนี้ใช่ไหมกลัวแล้วจะอย่างนี้ใช่ไหมพี่ต้องร้อง ขอโทษใครที่ตกใจนะครับเมื่อกี้คือถ้าผมดูอะไรตกใจผมต้องร้องออกมา
อืม อืม
นะครับเชื่อไหมว่าตอนนี้ข้างบ้านดีนะที่เคลียร์ไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน อันเนี้ย
ครับ
ไลฟ์เพจใคร
เพจพี่
เพจพี่แต่จบไลฟ์เพจพี่น้องดูดไปลง
ครับ
YouTube น้องนะ
ได้ พี่อนุญาตอย่าไปอะไรนะแจ้ง YouTube อะไรไม่ต้องไม่ละเมิดนะครับได้นะครับ
นี่อ๋อเขาเขียนว่าอะไรอีก10 นาทีพอแล้ว
อีก10 นาทีพอแล้วแล้วก็บอกอย่าอ่านออกอากาศ
โอเค
เขียนไว้ข้างบนอะไรที่บอกอะไรที่ไม่ให้เราอ่านเขียนไว้ข้างบน
ไม่ หลังๆผมเริ่มติดนิสัยอาจารย์จริงนะ
คือ
คือเวลาไปออกรายการเลยจะแซวเขาเวลาเขาเขียนสคริปต์ก็อะไรนะเขียน
แต่เขาบอกไม่ต้องพูด
อ๋อยังไม่ต้องพูด
วันนั้นกับรายการนั่นไงพี่ชอตอ่ะเขาเขียนตั้งนานพี่ชอตก็ไม่อ่านพี่เลยบอกพี่อ่านเองถามเองพี่ชอตตบพี่
เออ เออ
ของฉัน
แต่ on หรือยังอ่ะยังไม่ on อ่ะ
on หรือยัง Club Friday Show
Club Friday Show on หรือยังฮะ
CF
ที่นี่เราไปออก
LF
on หรือยัง
คิดว่าสถานการณ์พี่อย่างเงี้ยเขาอยากให้ on ไหมล่ะ ไม่แต่จริงสถานการณ์นี้ on ได้เลยนะ
เอาเรตติ้งเขาไม่ได้สนใจเราอาจารย์คิดว่าเขาสนใจเราเหรอ
เขาสนใจพี่สาวพี่สนใจพี่เชื่อเถอะเขาแคร์พี่พี่คิดอย่างนี้เสมอ <laughs> พี่คิดอย่างนี้เสมอพี่เชื่อว่าคนรักพี่และแคร์พี่มาตลอดเลยทีเดียวเชียว
นี่แหละขอให้คิดอย่างนี้ไปอีกนานๆ
จนมีเหตุการณ์นี้
ขอให้พระจัดสรรไปเถอะ
ก็หลายคนก็เป็นอย่างนั้น
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
หลายท่านก็เป็นอย่างนั้น
ดีใจนะฮะต้องเดี๋ยวแหมตั้งอีก10 นาทีเราจะไปแล้วเนี่ยขอบคุณทุกคน
ใช่
ที่ยังคอย support ไม่ต้องกับผมไม่เป็นไรหรอกผมฟื้นแล้ว support พี่ผมเยอะๆช่วยพี่ผม
ครับ
ให้พี่ผมมีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งดีผมยังเชื่อมั่น ในศักยภาพ ของพี่ผมที่พี่ผมมีแม้ว่าพี่ผมจะทำอะไรที่มัน ไม่ดีบ้าง แย่ ไม่ถูกต้อง คืออะไร
ฮึบอ่ะฮึบไง
ฮะ
ฮึบไว้ไงฮึบไว้
เนี่ยเราหลังๆติดแซะเยอะนะ <laughs> ไม่แซะคนนู้นก็แซะคนนี้นี่ไงสภาพเลยต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ไง
ชีวิตต่อไปของไพวันครับ ง่ายๆสั้นๆให้ลูกเพจพี่แล้วก็ YouTube น้องอะไรนะ
ไม่ต้องอยากรู้ ไม่ต้องอยากรู้
ลูก เพจกับคนที่รักเรา
ชีวิตฉันจะไปยังไงก็เรื่องของฉัน
เนี่ยดูมัน
ไม่ ต้องอยากรู้
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
ไม่ต้องอยากรู้เอาเวลาไปวุ่นวายกับชีวิตตัวเองไปจัดสรรพระไม่จัดสรรหรอกตัวเองต้องจัดสรร <laughs> อาจารย์จัดสรรชีวิตตัวเองให้ดีผมจัดสรรชีวิตผมให้ดีแล้วผมคิดว่า รอติดตามเถอะอย่าบอกหมดหนังถ้าบอกหมดไม่สนุก ติดตามเราเหมือนติดตามหนังเรื่องหนึ่งซึ่งยังไม่เคยดูและไม่รู้ว่าตอนจบมันจะอยู่ตรงไหน มันจะท้าทายแต่รับรองว่าเราจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีด้วยนะ <laughs> เราจะ มีอะไรเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีกับ คืนและมอบให้
ใบสักนะฮะเผื่อมีบางคนโง่คิดว่าเป็นใบกระท่อมอีกนี่คือใบคอนโดใบคอนโด
แต่
ไม่ใช่ใบกระท่อม
มันคือยางมันคือไซใบสัก
มันใบใหญ่ ใส่ใบสักเนี่ย
แต่ขออย่างหนึ่งอาจารย์
เดี๋ยวมันก็จะมีคนโง่แค่ไปใบกระท่อม ใบกระท่อม
กระท่อมถูกกฎหมายแล้วทำไมอ่ะ
คอนโด
อ๋อ แต่ถ้าขออะไรได้นะผมขออย่างเดียว ร้ายกับเราสองคนให้น้อยหน่อย ผมยังเชื่อมั่นว่า ผมไม่เคยมีความคิดที่จะเป็นภัยกับใครต่อให้ผมทำอะไรบางอย่างไม่ถูกใจใครแต่ในสมองผมไม่เคยคิดที่จะเป็นภัยกับใครไม่เคยคิดเอาเปรียบใครไม่เคยคิดที่จะทำอะไรที่มันจะสร้างความเดือดร้อนให้สังคมและผมคิดว่าอาจารย์ก็คิดอย่างนั้นเช่นกันฉะนั้นร้ายกับเราไม่ว่าแต่ร้ายกับเราให้น้อยลงหน่อยเถอะเราไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับสังคมขนาดนั้น นี่คือใจผมอยากพูดอย่างนี้
เราไม่ใช่ตำแยหรอกครับไม่ทำให้คุณคันหรอก เราไม่ใช่แบบว่าอะไรนะทะเลอะไรมะ
อย่างมากเราแค่เป็นหนอนหลอด
ที่ มันโดนแล้วมันปวดแสบอะ
คอย
หอยแมงกะพรุน
อืม
แมงกะพรุนพิษอะ
อืม
ที่โดนแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนเราเป็นแมงกะพรุนที่อยู่ในเย็นตาโฟอะ ที่คุณกินได้อร่อยได้เงี้ยเราเหมือนกับไพวันเนี่ยผมเชื่อว่าผมไม่ได้คิดร้ายใครไม่ได้พูดร้ายใครไม่ได้ทำร้ายใครอาจจะมีเผลอพลั้ง
อืมกินได้กินได้
ไปบ้างแต่โดยสามัญสำนึกอ่ะไม่มีที่จะไปคิดร้ายใครเหมือนที่ไพวันบอกว่า
อืม
ต่อให้ไม่รักเราไม่ได้เอ็นดูเรา ก็ร้ายกับเราน้อยๆหน่อยพี่ชอบคำนี้นะ
เกลียดเราให้น้อยลงหน่อยเธอ
เกลียดเราให้น้อยลงเราไม่
ใช่
เอาตรงๆเลยขอที่จะพูดคำสูงๆเลยเราไม่ทำลายชาติบ้านเมืองแน่นอนเราไม่ทำลายสังคมแม้กระทั่งคนที่ไม่รักเราแล้วรู้สึกไม่ดีเรายังรู้สึกสำหรับพี่นะพี่รู้สึกแย่สำหรับไพวันเขารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่คุณรู้สึกอย่างนั้นแต่สำหรับผมเนี่ย
อืม ครับ เอา ขอบคุณที่จบแบบให้ตัวเองดูเป็นพระเอกขอบคุณมากฮะอดิฉันเป็นนางร้ายก็ได้อะ ทำไมฮะอย่างนี้ไง เป็นอะไรอยากได้ยาดมยานัดหรือว่าอะไรอ่ะยาดมไหมอันเนี้ยยาดม
ผมเชื่อว่าผมอ่ะ
กันชงอ่ะ อะดม
ผมก็เชื่อว่าผมไม่เอาเปรียบใครแล้วถ้าอันไหนผมผิดพลาดผมยอมรับแล้วแก้ไขพร้อมแก้ไขเลยพร้อมขอโทษพร้อมแก้ไขด้วยความจริงใจด้วย
อืม อืม ใช่
ผมเชื่อว่าผมเป็นที่พึ่งให้ใครต่อใครมากมาย
ไม่เป็นใครกับใครทีมงานก็ไม่มีชีวิตอยู่คนเดียวฮะอย่าบอกว่ามีทีมงานชีวิตฉันไม่มีทีมงานฉันอยู่คนเดียว ทุกคนคือลูกจ้างไม่ใช่ทีมงานของฉัน
คืออะไรวะ
ไม่บอกคนคอมเมนต์
อ๋อเหรอ
ฉันไม่มีทีมงานฉันมีแต่ลูกจ้างฉันอยู่ตัวคนเดียว
ที่คือนี่คืออะไรไม่เคลียร์
เอาไปคุย
อันนี้ไม่เคลียร์ ชีวิตผมต่อไปถ้าพูดแบบสไตล์ผมก็อยากให้คนมีความสุขอ่ะเวลาผมบ้าๆบอๆผมก็บ้าๆบอๆเพื่อให้ทุกท่านมีความสุข
คุย อืม
คนอาจจะมองว่าไม่สำรวม ซึ่งกูก็งงๆกูสึกมาแล้วให้กูสำรวมต่ออยู่เนี่ย
ต่อจากนี้ไป
แตนจากนี้ไป
ต่อจาก <laughs> จะพูดอะไรส่งเดชอีกไหม
พึ่งจากนี้ไป ไม่ครับผม ตั้งจิตตั้งใจผมจะน้อมนำเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตของกระผม ผมจะเดินจงกรมถ้ามีโอกาส
โอ้ย
นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
โอ้ยสาธุ
ทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรม
โอ้ยเมื่อไหร่ขอเร็วๆนี้ได้ไหม
ตัก วันที่ผมมีโอกาสได้เลยพรุ่งนี้เช้า
โอเคโอเค
ผมจะซื้อของไว้เลย
อ่ะ
แล้วดักพระผมจะซื้อที่คาดผมให้พระ ถ้ารูปไหนปวดหัวผมซื้อให้เลยหลวงพ่อปวดหัวไหมครับ ซื้อให้ท่านเลย บริขารที่9 อะไรเนี่ย
อ่ะ อันนี้เลยผมฝากไปทำบุญด้วย
ครับ ครับผม
ผมฝากไปทำบุญด้วยของแม่ผม พระท่านจะรังเกียจไหม เอามีคำพูดด้วยสิมีคำพูดหน่อยนึง
ว่า
อะไรเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยอะไรหลวงพ่อ
ปวดหัว ใช้จริงๆใช้จริงๆปวดหัวจริง
ใช่อย่างนี้เหรอเป็นพระใช้ได้เหรอ
ฮะ
เป็นพระใช้ได้เหรอหลวงพ่อ
ใช่ใช่ตลอดก็ใช้จริงๆอ่ะ จริง หลวงพ่อไม่ต้องตอบก็ได้ตอบไปนี่แหละ ผมจะทำบุญกับพระกับอะไรต่างๆเต็มที่เลยแล้ว ก็จะมันไม่สมบูรณ์แบบหรอกครับแต่ว่าจะพยายามดีที่สุดแหละ
อืม
ครับผมที่ร่าเริงอยู่นะก็ไม่ได้ร่าเริงจริงหรอก
แต่ผมอยากให้อาจารย์มีความสุขแบบนี้เยอะๆว่างๆมาไลฟ์กับน้องอีกนะ
ใช่ ลายปักเลยครับผม
ฮะ
ลายปักเลย 14-15 วันเจอกันดีไหมใครอยากเจอเรา2 อาทิตย์ครั้งกด1เดือนละครั้งกด2
กดมาฮะ
ไม่เอาสิ ลายปักกด2สิมันจะได้2 ครั้งต่อเดือน อยากเดือนละครั้งกด1ดูสิ3 นาทีปิดท้ายครับชีวิตต่อไปก็ดำเนินต่อไปครับไม่ว่าจะ ยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย ก็จะทำให้ทุกท่านมีความสุขในการพูด
ไม่ว่าจะเป็นยังไง
คือมัน <laughs> ตอนนี้อนาคตตัวเองก็ดีแหละ
ทำสิ่งดีๆนะอาจารย์
ครับทำสิ่งดีๆเราก็พยายามว่า
ผมอยากเห็นภาพอาจารย์ลงบ่อยๆได้ไหมอาจารย์อยู่กับเด็กอาจารย์เล่นบอลอาจารย์กลับบ้านยังมีอะไรหลายๆอย่างที่บ้านอาจารย์ที่อาจารย์ยังไม่ได้นำเสนอและผมว่าผมกับลูกเพจอีกหลายคนก็รอดูอยู่
ได้เลย
มันเป็นเรื่องราวดีๆ
ทำมา8 ปีแล้วครับแต่นำเสนอค่อนข้างน้อยแต่เดี๋ยวจะนำเสนอครับก็จริงๆอ่ะทีมงาน
สิ่งดีๆ
ดั้งเดิมก็ยังอยู่นะครับขอยืนยันทีมงานดั้งเดิมก็ยังอยู่ก็จะมีอะไรที่ทำด้วยกันทีมงานใหม่ก็พาเราไปสู่ โลกโซเชียลโลกที่ทันสมัยที่เขาคล่องกว่าเราอะ <coughs> นะครับ
ที่สำคัญก็คืออาจารย์สัญญาว่าอาจารย์จะกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากขึ้น ในพื้นที่ของผมว่าเพจเนี่ยคือพื้นที่ที่มันเป็น safe zone ที่ดีที่สุดสำหรับเราเพราะผมว่ามันเป็นพื้นที่มันไม่ใช่พื้นที่ขนาดเล็กนะครับอาจารย์มันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่อย่างของอาจารย์เนี่ย3 ล้านเนี่ย มันเป็นพื้นที่ของอาจารย์เองที่มันมีขนาดใหญ่ขนาดกว้างมากและอันนึงที่ที่อื่นให้อาจารย์ไม่ได้ คืออาจารย์อยากนำเสนออะไรคอนเทนต์อะไรอาจารย์เป็นคนกำหนดได้แต่ถ้าอาจารย์ไปอยู่ในที่อื่นอาจารย์คือสิ่งที่ถูกกำหนดอาจารย์ต้องเต้นตามที่เขาอยากให้เต้นร้องตามที่เขาอยากให้ร้องพูดอย่างที่เขาอยากให้พูดแต่ถ้าอาจารย์อยู่บนเพจของอาจารย์ผมมั่นใจว่าแล้วคนดูคนติดตามคนชื่นชมที่ชอบในความเป็นตัวของอาจารย์เนี่ย เขาจะภูมิใจและอาจารย์เองก็จะได้เป็นตัวของอาจารย์เองแบบที่อาจารย์มีความสุขจริงๆอาจารย์ไม่ต้องทำงานเหนื่อยจนถึงขนาดว่าเสียงอาจารย์หาย ตาอาจารย์ดูค้ำดูนู่นดูนี่ ผมอยากเห็นพี่ชายผมคนนั้น
นั่นผมจะไปเคลียร์กับพี่ชายผมอีกคนเลย
ใครฮะ
<laughs> พี่ครับผมปิดท้ายแล้วครับพี่เดี๋ยวผมไปอยู่ในพื้นที่ผมละ
โอเค โอเค
พี่เข้าใจผมเนาะเชื่อว่าพี่เขาก็เข้าใจแหละ
ครับ
บอกผ่านไปเลยแล้วกัน
โอเค
ไหนๆก็ไหนๆ <laughs> อยากอยู่พื้นที่ตัวเองจริงๆละ
รอดู ให้
อยากอยู่พื้นที่ตัวเองจริงๆ
และมีอะไรที่น้องช่วยได้เหมือนอาจารย์อยากทำคอนเทนต์นู่นนี่นะเอ๊ะให้ไพวันไปแจมยินดีเสมอเพียงแค่ทักมาและขอแค่ว่า
เอาไม่จับมือด้วยพูดแล้วก็ไม่จับมือ
น้องว่าอันนี้สัญญาแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ แบบอย่างนี้สัญญาลูกผู้ชาย
ว่า แล้วน้องขอว่า
ลูกผู้ชายนั่นมันมีเพลงอะไรนะ
เมื่อกี้พูด
ขอว่าถ้าน้องว่าง น้องจะไม่ปฏิเสธ
ครับ
ถ้าน้องปฏิเสธ ก็แสดงว่าน้องปฏิเสธนั่นแหละ
ไม่ว่างไม่รบกวนไม่ว่างไม่รบกวนแต่ว่าถ้าเราว่างมันไม่ใช่แค่เพื่อเราอะ
โอเคครับ ครับ โดยเฉพาะถ้างานฟรีนานๆทีค่อยทัก
เพื่อลูกเพจเรา ครับ
แต่ถ้างานที่แบ่งกันได้ ครึ่งๆทักมาได้ตลอดเวลา
ต่อให้เป็นงานที่พี่ให้น้องช่วยฟรีน้องก็ห้ามหักหลังพี่นะ น้องทำงานให้พี่ฟรีแต่น้องก็อย่าหักหลังพี่นะ
เคยโดนมาเหรอ
งานฟรีมีหักหลัง
เคยโดน
งานฟรีมีหักหลัง เราว่าเราเป็นฮีโร่
เดี๋ยวล่าสุดขออนุญาตถามก่อนจบไลฟ์ ไปลบไลค์เขาทำไม
ก็มัน7 วันแล้ว
โอเคโอเคแค่นี้พอแค่นี้พอเอาพอพอ
มัน7 วันแล้ว ฟรีด้วย แช่ไว้7 วันแล้วพอแล้วมั้ง
พอ
พอเถอะเหมือนพี่มาใส่บ้านน้อง7
โอเค
วันอ่ะน้องก็คงบอกพี่กลับเถอะ ก็จะเป็น7 วันแล้วนะ7 วันแล้วอยู่ฟรีด้วยนะอยู่ฟรีกินฟรีด้วย
เหรอ
น้ำไฟก็ไม่เอาด้วย
บ้าเลยเหรอ
แล้วก็แบบอยู่กินแบบนี้ ทำบ้านตัวเองเถอะ
อ้าว
ก็ให้กำลังใจน้องนะครับที่ก็น้องก็เจออะไรต่างๆมากมายอ่ะแต่รู้ว่าน้องเข้มแข็งอยู่แต่บางทีคนเรามันจะมั่นใจตัวเองแค่ไหนเข้มแข็งแค่ไหนแม้กระทั่งพี่แม้กระทั่งน้องผมว่าทุกๆท่านที่ฟังอยู่อ่ะ
อืม
สุดท้ายใจเรามันก็ไม่ใช่หินอ่ะมันไม่ใช่แท่งศิลามันคือก้อนเนื้อ มันอ่อนแอได้มันยวบได้มันพองหนอยุบหนอมันไม่ได้พองเดียวอ่ะมันมียุบด้วยในช่วงที่มันยุบให้เราก็รู้สึกว่าอยากให้น้องพองขึ้นด้วยคำพูดของเรา ด้วยกำลังใจอ่ะเหมือนลูกเพจทุกคนที่ พี่ไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์บ่อย แต่ถ้าต้องการกำลังใจเมื่อไหร่อ่านปุ๊บเหมือนน้องลงมาเนี้ยพี่อ่าน ที่มันมีกำลังใจถึงจะมีแทรกมันนิดนึง 0.01% ที่จะว่าอะไรเงี้ย มันก็ธรรมดามากเพราะกำลังใจมันเยอะมากแล้วบางคนให้ข้อคิดด้วยบางทีเป็นคำพูดเก่าแล้วด้วยชีวิตมีขึ้นมีลงถ้าเส้นตรงคือตายก็ไม่ใช่คำพูดเราหรอกแต่ว่า
อืม อันนี้คำพูดใครคุ้นๆ
เรา ไปจำคำพูดเขามาแหละ
อ๋อไม่ใช่ของอาจารย์
แล้วก็เช่น เวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้ออันนี้พูดบ่อยมากตอนเป็นพระบรรยายอ่ะ
ก็ต้องเอามาใช้ละ
แต่ถึงเวลาเราก็ลืมพอวันนี้มีลูกเพจเตือนเราอ่ะเฮ้ยคำพูดนี้เราก็พูดบ่อยคนเราอ่ะเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงก็อย่าท้อ
ผมก็ต้องเอามาใช้
พี่ว่าจะตั้งวงหนึ่งชื่อว่าวงไฮโล ไม่ใช่การพนันเลย
ให้
ไฮคือขึ้นสูง
ไม่ใช่ อ๋อ
โลคือลงต่ำ
เนี่ยเราเล่นบ่อยใช่ไหม
ไม่มี
<laughs> เอาไม่มีไม่มี
ไม่เคย
ไม่มีฮะไม่เคย
พี่ไม่สีเทาพี่ดำไปเลย
อื
พี่อย่างนั้นเลย
ม
ครับพี่ขาวเหมือนกระดาษแผ่นนี้แหละ กระดาษแผ่นนี้เลยก็ให้กำลังใจทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจเราด้วยนะครับให้กำลังใจน้องด้วย
ขอบคุณครับ
ผ่านพ้นอะไรทุกอย่างได้ดีน้องเข้มแข็งแล้วแต่ว่าถ้าต้องการกำลังใจพี่ก็อยู่ข้างๆชอบประโยคที่ไพวันกับพูดกับพระมหาทองสุข
ครับ
ตอนที่เป็นพระก็ทองสุขเรารู้กันตอนนั้นเป็นพระนะครับเราใช้คำนี้พระมหาทองสุขเรารู้กันใช้คำนี้แล้วกันเหมือนกันตอนนี้ก็เฮ้ยไพวัน เรารู้กันน้อง
ขอบคุณครับอาจารย์ อาจารย์คือพี่ของผมเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมถือคติว่าถึงเราไม่ใช่พี่น้องที่ร่วมท้อง เดียวกันเกิดมาแต่อาจารย์คือพี่โดยญาติธรรมของผมพี่ที่ผมนับถือเป็นพี่บุญธรรมก็ได้นะฮะอาจารย์เป็นพี่ชาย เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ พี่ยังไงก็คือพี่เพราะถ้าไม่มีพี่ผมก็ไม่เหลือใครแล้วแหละ
สำหรับคุณนะครับคุณไพวันเพราะที่ไหนที่ผมพูดเพราะมีเด็กๆฟังเยอะด้วย
ครับ ครับ
กูรักมึงนะและมึงเป็นน้องกูเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจและหวังว่าจะติดตามเรา
ขอบคุณครับ ตลอดไป
แล้วก็มีความสุขกับเรานะครับผมสำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ขอบคุณมากครับ